เรามาวิเคราะห์พรรคประชาชนบ้างไหมว่าอนาคตของพรรคประชาชนจะเป็นอย่างไร
อย่าคิดว่าพรรคประชาชนได้แต้มบวก การร่วมกับอนุทินเสียหนักมาก ไม่ได้บอกว่าอนุทินไม่ดี คนมันเริ่มรู้สึกว่าอะไรแปลงๆ ก็จะมีที่คนที่รู้สึกว่าต้องรักษาสัญญาเป็นความกล้าหาญที่เลือกอนุทิน ไหนๆเราเป็นสมาชิกที่ไปโหวตให้เลือกอนุทินแล้วเรายังคงต้องทำตาม ต้องอุ้มพรรคต่อไป คนอย่างนี้มีอยู่ ก็จะมีฐานเสียงที่หนาแน่นขึ้น แต่ฐานเสียงนั้นไม่ใช่เป็นขนาดใหญ่ที่จะเป็นกระแสใหญ่ เราคิดว่า กระแสใหญ่นั้นไม่น่าจะมาง่ายๆแล้ว นี่คือปัจจัยภายในของพรรคประชาชนเนาะที่เกิดจากพรรคประชาชนเอง ปัจจัยอีกอันหนึ่งก็
อืม
พรรคประชาชนคิดว่าตัวเองเป็นคนบงการ MOA แต่ถามว่าชะตากรรมของพรรคประชาชนจะขึ้นอยู่กับอนุทินเบี้ยวไม่เบี้ยว
อืม
ถ้าเกิน 4 เดือน
อืม
อืม
ประชาชนเน่า
จริง
และพรรคประชาชนยังต่อพรรคฝ่ายค้านตัวจริงในวันนี้คือพรรคเพื่อไทยด้วย
อืม
ณ
อืม
อืม
วันที่พรรคยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในเวลาช่วง 4 เดือน จะบีบบังคับให้มึงยกจากผิดเป็นถูก เข้าใจไหม ยกเขากระโดงที่เต็มๆมึงก็ยังต้องยกให้ถูก
เข้าใจ ก็ คือเป็น ฝ่ายค้านทิพย์อ่ะใช่ไหม
<chuckles> ใช่
หลงตัวเองเขาหลอกมึง